ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน House of the Dragon ซีซั่น สอง ตอนที่ แปด ลอร์ดไทแลนด์แลนนิสเตอร์ก็ได้เดินทางไปคุยเจรจากับพวกกลุ่มไตรประมุขตามคำสั่งของเอมอนที่ต้องการได้กองเรือของพวกกลุ่มไตรประมุขออกไปต่อสู้กับทางด้านกองเรือของลอร์ดคอลิสพวกกลุ่มไตรประมุขนี่ก็โอเคครับได้พวกข้าจะไปช่วยพวกเจ้ารบง่ายๆพวกเจ้าจะต้องมอบหมู่เกาะทางสเต็ปสโตนนี่ให้กับพวกข้าหมู่เกาะสเต็ปสโตนก็มีเรื่องกันมาช้านานครับตั้งแต่สมัยยุคของกษัตริย์วิเซริสก็รบกันมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วล่ะครับรบกันมาเรื่อยๆตั้งแต่เดมอนนี่มาสู้รบแล้วก็ชนะไปก็รบกันมายืดเยื้อครับรบกันไปรบกันมายังไม่ชนะสักที คราวนี้ครับเอมอนก็เลยยอมมอบทางด้านนี้ให้โดยแลกกับกองเรือไปรบกับทางด้านฝ่ายของเรนิล่า แต่ทว่ามีอีกข้อแลกเปลี่ยนหนึ่งครับที่พวกกลุ่มไตรประมุขต้องการก็คือจะต้องพานายพลเรือของพวกเขาไปด้วยผู้บัญชาการกองทัพเรือของพวกเขาเธอเป็นผู้หญิงซะด้วยและเธอก็มีชื่อว่าโลฮาเป็นนายพลหญิงเหล็กแก่งครับห้าวมากๆเลยครับเพื่อนๆคราวนี้โลฮาพอพบลอร์ดไทแลนด์แลนนิสเตอร์เท่านั้นแหละครับเธอก็บอกว่าเอ้ยจะให้ข้าไปได้ยังไงถ้าเจ้าไม่ชนะข้านะข้าไม่ไปกับพวกอ่อนแออย่างเด็ดขาดลอร์ดไทแลนด์นี่เขาก็จะแย่ๆหน่อยครับทั้งคู่ก็เลยไปต่อสู้กันครับต่อยกันไปต่อยกันมาต่อยกันอยู่ในปากโคลนดำๆครับโอ้ลอร์ดไทแลนด์ก็สู้โลฮาไม่ได้จนเขานี่เกือบจะแพ้แต่ทว่าโลฮาเธอก็ประมาทไปครับกำลังจะโชว์ความแข็งแกร่งให้กับเพื่อนๆว่าเธอนี่กำลังจะเป็นผู้ชนะแล้วแต่ทว่าในจังหวะที่โลฮาเผลอลอร์ดไทแลนด์ก็เลยอัดสวนเข้าไปครับต่อยคืนกลับไปจนสุดท้ายก็สามารถชนะโลฮาได้ซึ่งโลฮาเธอก็ยิ้มเลยครับเจ้านี่เก่งเหมือนกันนะลอร์ดไทแลนด์หลังจากนั้นครับเธอก็ชวนลอร์ดไทแลนด์นี่มาเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงอาหารค่ำท่านด้วยกินอาหารกันดูโชว์เต้นรำกันไปมาครับสนุกสนานจนทั้งคู่นี่คุยถูกคอกันมากขึ้นแล้วโลฮาก็คุยกับลอร์ดไทแลนด์ครับเฮ้ยท่านนี่ก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกันนะข้านี่ก็รู้สึกว่าข้าอยากจะได้ลูกจากท่านลอร์ดไทแลนด์ก็สะอึ้งครับเฮ้ยนี่เจ้าอยากจะมีอะไรกับข้าเหรอโลหะเธอก็บอกว่าเปล่าข้าน่ะมีเมียหลายคนเจ้าน่ะไปมีลูกกับเมียข้าสักคนได้ไหมข้าอยากจะได้ลูกจากเจ้าลอร์ดไทแลนด์ก็ยิ้มแย่ๆครับเธอก็ หลังจากนั้นละครับทั้งคู่ก็ยอมจับมือกันจะไปช่วยเอมอนต่อสู้กับทางด้านเรนิล่าสงครามทางด้านน้ำก็กำลังจะเกิดขึ้นครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ส่วนทางด้านเอมอนมันก็แค้นใจที่สู้เรนิล่าไม่ได้เรนิล่านี่มีมังกรมากกว่าเอมอนไม่รู้จะทำยังไงครับเขาแค้นในใจของเขาเขาก็เลยสั่งเวก้าไปเผาเมืองชาพอยต์เมืองที่หนุนหลังเรนิล่าเผาจนเละเป็นจุนเลยครับคนตายเป็นเบือเลยเมืองนี่ไม่เละเลยมันแค้นมากครับแล้วมันก็หาที่ระบาย ส่วนทางด้านไอ้ลอร์ดลาลิสไอ้ลอร์ดคาเปโรคจิตครับมันก็ไปชวนเอกอนหนีมันบอกว่ามันมีเงินก้อนใหญ่เพราะว่ามันแอบขโมยเงินมาจากปราสาทไฮเลนฮาวของมันมันสามารถเลี้ยงดูเอกอนได้นานแสนนานครับแล้วมันก็รู้ที่ปลอดภัยว่าจะพาเอกอนหนีไปที่เมืองไหนตอนนี้หนีไปก่อนเอกอนก็บอกว่าจะให้ข้าหนีไปยังไงข้านี่คือกษัตริย์ข้านะมีอำนาจไปเรียกเอมอนมาเดี๋ยวข้าจะสั่งขังมันเอง ไอ้ลอร์ดลาลิสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนท่านนะท่านเหมือนกษัตริย์ก็จริงแต่ท่านนะเป็นแค่กษัตริย์ในนามเอมอนนะมีเวก้ายังไงท่านก็สู้เอมอนไม่ได้หรอกพวกเราหนีไปก่อนตอนนี้ปล่อยให้เอมอนนะสู้กับมังกรทั้งเจ็ดของเรนิล่าไปปล่อยให้ทุกอย่างนะมันย่อยยับแล้วพวกเราค่อยกลับมาใหม่เอกอนก็ทำหน้าเศร้าๆครับเพื่อนๆแล้วเขาก็บอกว่าแล้วจะให้ข้ากลับมายังไงนี่เจ้าไม่เห็นสภาพข้าเหรอมังกรข้าก็ตายร่างข้าก็ถูกเผาจนเละแค่จะเดินไปเยี่ยวก็ยังยากเจ้ารู้อีกหรือเปล่าว่าไอ้จูของข้าตอนนี้มันก็ไหม้ไม่เหลือซากแม้แต่กระจูข้ายังรักษาไว้ไม่ได้เลยแล้วคนอย่างข้าใครจะเอาข้าจะกลับมาเป็นกษัตริย์ได้ยังไงแต่ทว่าไอ้ลอร์ดลาลิมันก็บอกว่ารอไปก่อนท่านรอไปก่อนใจเย็นๆเมื่อทุกอย่างมันเละได้ที่พวกประชาชนจะเรียกหากษัตริย์ที่แท้จริงยังไงท่านก็คือลูกชายคนโตของกษัตริย์วิเซริสท่านนะคือเอกอนเอกอนผู้พิชิตยังไงล่ะเดี๋ยวทุกคนจะเรียกท่านกลับมาเองรอทุกอย่างให้เหตุการณ์มันเข้าที่หลังจากนั้นข้าจะพาท่านกลับมา โอ้ไอ้ลอร์ดลาลิสไอ้ลอร์ดคาเปนี่มันวางแผนเหนือชั้นนะครับเพื่อนๆ ส่วนที่ปราสาทดากอนสโตนของเรนิล่าครับหลังจากที่อัพแล้วก็ฮิวนี่ขี่มังกรได้สำเร็จพวกเขาก็กลับมาหลังจากนั้นเจเซริสก็เข้ามาหานักขี่มังกรคนใหม่สองคนครับซึ่งไอ้อัพนี่ก็มาทำตีสนิทแล้วครับโอ้เจ้าชายเป็นยังไงบ้างโอ้กอดทำเป็นตีเนียนครับซึ่งเจเซริสนี่เขาเป็นเจ้าชายเขาไม่พอใจครับเจ้าจะมาตีเสมอข้ายังไงถ้าเจ้าทำตัวแบบนี้ข้าจะตัดหัวไอ้อัพนี่ก็น่าเสียเลยครับเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรข้าก็รู้ตัวว่าข้าเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ข้าแค่รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นพี่น้องกันพวกเรานี่มีสายเลือดทาเกเลียนขี่มังกรได้เหมือนกันข้าไม่ได้ต้องการตีเสมอท่านเลยนะโอ้ยเจเซริสนี่ไม่ยอมครับหน้าเขานี่พร้อมจะเอาจริงเสมอซึ่งสองคนนี้ไอ้อัพนี่จะออกแนวฮาๆหน่อยครับส่วนฮิวนี่เขาจะขมึงทึงทังครับเหมือนหน้าตาเขาจะเอาจริงแล้วเขาก็มีมารยาทมากกว่าอัพครับดูเขาเป็นนักรบมากกว่า ส่วนทางด้านเรนิล่าครับเธอก็เดินทางไปหาลอร์ดคอริสเธอบอกว่ากองทัพมังกรของเธอนะพร้อมแล้วกองเรือของลอร์ดคอริสพร้อมหรือยังพวกเราควรจะใช้โอกาสนี้ไปบุกโจมตีเพื่อยึดเอาคิงส์แลนดิ้งกลับมาลอร์ดคอริสก็บอกว่าใจเย็นๆซะก่อนพวกเราดูให้ดีๆใช่อยู่ว่าทางนั้นมีแค่เวก้าที่เป็นมังกรที่แข็งแกร่งเพียงตัวเดียวแต่ท่านอย่าลืมว่าอาริเซนเธอก็มีลูกชายคนที่สามที่เราน่ะก็ยังไม่รู้ว่าเขาน่ะเป็นคนยังไงเขาน่ะก็มีมังกรถึงแม้ว่ามังกรของลูกชายคนที่สามของอาริเซนจะเป็นมังกรที่ยังตัวเล็กแล้วก็อายุน้อยอยู่แต่ทว่ามังกรมันก็คือมังกรพวกเราจะต้องระวัง และพวกทางอาริเซนนะก็ยังเหลือมังกรอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือมังกรของเฮเลนาลูกสาวของอาริเซนมังกรที่น่ากลัวซะด้วยดีมไฟ ไหนจะกองทัพของแลนนิสเตอร์ที่จะตามมาสมทบไหนจะพวกกองทัพของไฮทาวเวอร์พ่อของอาริเซนอีกยังไงล่ะพวกเราจะต้องระวังให้ดีใช่อยู่พวกเราจะบดขยี้แต่พวกเราจะต้องระวังและที่สำคัญท่านเรนิล่าท่านถ้าหากอยากจะชนะสงครามในครั้งนี้ท่านน่าจะต้องมีเดมอนทำยังไงท่านจะได้เดมอนกลับมาส่วนทางด้านเดมอนที่กำลังสร้างกองทัพอยู่ที่ไฮเลนฮาวตอนนี้เขารวบรวมพันธมิตรแถบลุ่มน้ำได้ทั้งหมดแล้วนะครับเขากำลังสร้างกองทัพอันยิ่งใหญ่ของเขาอยู่หลังจากนั้นเซอร์อัลเฟรดที่เรนิล่าส่งมากล่อมเดมอนก็เดินทางมาถึงที่นี่และเซอร์อัลเฟรดกลับไม่ทำตามคำสั่งของเรนิล่าครับนั่นก็คือกล่อมเดมอนให้กลับไปแต่ว่าเขากลับชวนให้เดมอนนี่กบฏต่อเรนิล่าและให้เดมอนนี่ตั้งตนเป็นกษัตริย์ไปเลยเซอร์อัลเฟรดอยากจะให้กษัตริย์เป็นผู้ชายเท่านั้นเขาไม่อยากจะให้ผู้หญิงขึ้นครองบัลลังก์แต่ทว่าเดมอนเขาจะคิดแบบนั้นไหมล่ะครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านเฮเลนาลูกสาวของอาริเซนเธอก็บ่นให้อาริเซนแม่ของเธอได้ฟังว่าหลังจากที่เธอขึ้นมาเป็นราชินีเธอก็ไม่มีความสุขเลยเธอจำได้พวกเราเคยมีความสุขมากกว่านี้ อาริเซนก็เลยบอกกับลูกว่าหากลูกไม่มีความสุขพวกเราจะหนีไปด้วยกันไหมต่อจากนั้นเอมอนก็เดินเข้ามาด้วยความเดือดดาลเอมอนโกรธเรนิล่ามากที่เลือกเอาวิธีเอาคนธรรมดาสามัญชนมาขี่มังกรวิธีแบบนี้มันแสนที่จะสกปรก อาริเซนก็เลยด่าเอมอนลูกชายของเธอว่าเจ้าเองนะก็ไม่ต่างไปจากเรนิล่าเลือกใช้วิธีที่แสนจะต่ำช้าเหมือนกันเจ้าสั่งให้เวก้าเผาคนในชาพอยฆ่าคนเป็นผักปลาเจ้าอยากจะปกครองเจ้าอยากจะได้เจ็ดอาณาจักรแต่ถ้าว่าเจ้าเลือกใช้วิธีแบบนี้เจ้านะไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ดีได้หรอกเอมอน หลังจากนั้นอลิเซนก็แอบไปคุยกับแกรนด์แมสเตอร์เธอได้สั่งให้แกรนด์แมสเตอร์ช่วยหาเรือให้เธอหน่อยเธอจะไปที่ไหนสักที่ และในอาหารมื้อค่ำที่ปราสาทดากอนสโตนของเรนิล่าหลังจากผู้ขี่มังกรฝึกขี่มังกรเสร็จสิ้นแล้วเรนิล่าก็จัดอาหารต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดีและเรนิล่าก็กล่าวให้โอวาทนักขี่มังกรทั้งสามว่าต่อไปนี้พวกเจ้าทั้งสามจะได้กลายไปเป็นอัศวินพวกเจ้าจะได้ทำงานให้กับราชินีซึ่งมันจะเป็นเกียรติยศให้กับพวกเจ้าโดยมีไอ้อัพแสดงกริยาไม่เหมาะสมกินอาหารมูมามยัดเข้าปากเหมือนคนตายอดตายอยากไม่เคยกินของดีมาก่อนจนกระทั่งเจเซลิสนี่ออกปากเลยว่าเจ้านะกำลังลืมตัวนะอัพระวังปากของเจ้าไว้หน่อยไอ้อัพนี่ก็จ่อยเลยครับบอกเฮ้ยพวกเจ้านี่ไม่มีอารมณ์ขันกันซะเลย หลังจากนั้นครับเรนิล่าก็เตรียมสั่งงานนักขี่มังกรทั้งสามหากพวกเจ้าทั้งสามขี่มังกรกันเก่งแล้วพวกเราเตรียมที่จะไปถล่มเมืองที่เป็นพันธมิตรของเอมอน ทั้งสามคนนักขี่มังกรรวมไปถึงเบลล่านี่ก็ตกใจว่าราชินีเรนิล่าท่านเอาจริงแล้วใช่ไหมพวกเราจะไปเผาเมืองฆ่าคนบริสุทธิ์ตายเป็นพันหมื่นหมื่นแสนแสนแบบนี้เนี่ยนะท่านแน่ใจนะว่าภารกิจแบบนี้มันถูกต้อง เรนิล่าเธอก็อ้ำอึ้งครับเธอเองก็ไม่อยากจะฆ่าคนบริสุทธิ์แต่ทว่าเธอก็ไม่มีทางเลือกต่อจากนั้นแกนเมสเตอร์ของเรนิล่าเขาเข้ามาเขาบอกว่ามีสารมาจากไฮเลนเฮาเซอร์ไซมอนสตรองบอกว่าตอนนี้เดมอนกำลังจะทรยศ เรนิล่าเมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็รู้สึกไม่สบายใจเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว และที่ไฮเลนฮาวครับขณะที่เดมอนกำลังหลับอยู่นั้นอลิสเธอก็เข้ามาเธอได้พาเดมอนมาที่ต้นไม้อันเก่าแก่เธอได้บอกว่ามันสามารถบอกลางบอกเหตุกับท่านได้และอลิสก็ได้ถามเดมอนว่าท่านน่ะอยากจะรู้ใช่ไหมว่าท่านน่ะจะได้รับอะไรในอนาคตบ้าง ทันทีที่เดมอนได้สัมผัสกับต้นไม้เลือดเหตุการณ์ในอนาคตสงครามผู้คนล้มตายมหาศาลอมนุษย์ไข่มังกรที่เหลือเพียงสามใบความว่างเปล่าและเรนิล่าที่ขึ้นนั่งบนบัลลังก์เหล็ก ต่อจากนั้นเฮเลนาลูกสาวของอาริเซนก็เข้ามาเธอได้บอกว่านี่คือบทบาทของท่านท่านรู้ว่าท่านจะทำอะไรส่วนทางด้านเฮเลนาเธอเองก็เหมือนมีนิมิตจิตเธอมองเห็นเดมอนและเหมือนเธอกำลังคุยกับเดมอนอยู่ต่อจากนั้นเอมอนก็เข้ามาเขาได้มาตามตื้อเฮเลนาให้เอาดีมไฟมังกรของเธอนั้นออกไปช่วยเขารบแต่ถ้าว่าเฮเลนากลับไม่ฟังเธอบอกว่าเธอจะไม่มีวันทำตามคำสั่งของเอมอนและเธอก็รู้เธอก็เห็นว่าเอมอนนะเป็นคนสั่งมังกรให้เผาเอกอนเจ้าทำอะไรนะข้ารู้ดีเอมอนเจ้าจะตายด้วยดวงตาแห่งเทพมันจะกลืนกินเจ้าเจ้าจะหายไปโดยไม่มีใครเห็น ต่อจากนั้นเอมอนก็บอกว่าข้าสามารถสั่งประหารเจ้าได้นะเฮเลนาแต่ถ้าว่าเฮเลนาเธอก็ไม่สนเธอบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรถึงเจ้าจะฆ่าข้าไปอนาคตมันก็ไม่มีวันเปลี่ยนหลังจากนั้นเฮเลนาก็เดินออกไปพร้อมกับน้ำตาของเอมอน หลังจากนั้นครับเรนิล่านี่ก็ขี่มังกรของเธอไปพร้อมกับแอดดัมครับที่ตามไปคุ้มครองด้วยเดินทางมาที่ไฮเลนฮาวด้วยตัวของเธอเองพอมังกรล่อนลงครับเธอก็ได้พบกับเซอร์ไซมอนสตรองเซอร์ไซมอนนี่ก็เดินเข้ามาครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนส่งสารไปกับเรนิล่าเองเขารู้สึกว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันชักจะไม่ดีแล้วเขาก็เลยเตือนราชินี พอเรนิล่าเดินเข้าไปที่ปราสาทไฮเลนฮาวครับเข้ามาที่ด้านในเธอก็เห็นกองทัพมากมายของเดมอนที่เตรียมกำลังกันอยู่เตรียมดาบเตรียมอาวุธครับเตรียมที่จะไปทำสงครามเรนิล่านี่ก็เอายังไงเดมอนเดมอนกองทัพนี้เอายังไง คราวนี้เดมอนก็เดินออกมาครับพร้อมกับเขาที่นั่งคุกเข่าให้กับเรนิล่าแล้วเขาก็บอกว่าดาบนี้เนี่ยเพื่อท่านข้าจะช่วยส่งท่านนะขึ้นนั่งบนบัลลังก์เหล็กเองเหตุการณ์เพราะว่าเดมอนไปเห็นลางบอกเหตุหลังจากที่เขาไปสัมผัสต้นไม้เขาก็รู้แหละครับว่าเขานี่มีหน้าที่ส่งเรนิล่าให้ขึ้นบนบัลลังก์ให้ได้ครับนั่นก็คือหน้าที่ของเดมอนเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเรนิล่ากองทัพนี้เพื่อราชินีเรนิล่าส่งพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์คราวนี้ครับเดมอนก็จะร่วมมือกับเรนิล่าครับไปถล่มกับกองทัพของเอมอน
You have done what no one else would dream of.
หลังจากนั้นครับเรนิล่านี่ก็กลับมาที่ปราสาทเธอก็ครุ่นคิดครับมาคุยกับมิสเลียว่าเธอจะเอายังไงดี มิสเลียก็บอกว่าท่านต้องทำพระองค์ถึงจะเข่นฆ่าผู้คนไปมากมายท่านต้องทำไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเราจะสูญเสียสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้เนี่ยมันจะไม่สำเร็จแต่ทว่าตอนนี้ครับเรนิล่าเธอก็เริ่มชักจะลังเลว่าเธอจะเอายังไงเธอรู้ครับเพราะว่าพ่อของเธอสอนกษัตริย์วิเซริสที่เคยพูดเอาไว้แล้วหากวันใดมังกรรบกันวันนั้นจะเหลือแต่เถ้าถ่านและคนที่จะได้รับผลกรรมก็คือประชาชนคนธรรมดาทั่วไปจะตายกันเป็นผักเป็นปลาตอนนี้เธอลังเลใจมากๆครับเธอไม่อยากจะใช้มังกรถล่มทางด้านอาริเซนเลยและในคืนนั้นเองครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่ออาริเซนเดินทางมาหาเรนิล่าด้วยตัวของเธอเองมาขอเจรจาสงบศึกเรนิล่าก็บอกว่าเจ้าช้าเกินไปแล้วข้าเคยไปหาเจ้าแล้วทำไมตอนนั้นเจ้าไม่ยอมรับข้อเสนอเจ้ามาตอนนี้มันช้าไปแล้วมังกรของพวกข้ากำลังจะถล่มพวกเจ้าและพวกเจ้าล่ะก็จัดตั้งกองทัพเหมือนกันกองทัพของเอมอนก็เตรียมที่จะมาถล่มพวกข้ามันหยุดสงครามไม่ได้แล้วล่ะอาริเซน อาริเซนเธอก็เลยเสนอเลยครับว่าเธอนะมีทางเลือกเธอบอกว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เอมอนไม่อยู่ที่ปราสาทเอมอนจะขี่เวก้าออกไปวันนั้นเรนิล่ายกกองทัพมาได้เลยเธอจะเปิดประตูเมืองรอเรนิล่าเรนิล่าเข้ามาพร้อมกับทหารแล้วก็ยึดคิงส์แลนดิ้งแล้วก็ขึ้นเป็นกษัตริย์เลยนั่งบนบัลลังก์ได้เลยวันนั้นจะไม่มีใครต้านทานเรนิล่าเด็ดขาดเธอขออย่างเดียวเธอขอเธอแล้วก็ลูกสาวของเธอเฮเลนาพร้อมทั้งเอกอนนี่หนีออกไปจากนอกปราสาทเรนิล่าก็บอกว่าไม่ได้สิ่งที่จะยืนยันว่าข้าจะเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงได้ก็คือข้าจะต้องประหารเอกอนต่อหน้าประชาชนเจ้ายอมไหมล่ะเสียลูกชายข้าน่ะเสียลูกชายไปแล้วตอนนี้ก็ถึงทีของเจ้าที่จะต้องเสียลูกชายบ้าง คราวนี้ล่ะครับอลิเซนนี่เธอก็พูดไม่ออกเลยครับเธอไม่อยากจะเสียลูกชายถึงยังไงเอกอนก็เป็นลูกชายของเธอครับแล้วเรนิล่าเสนอมาแบบนี้ถ้าอยากยุติสงครามมันก็ต้องเสียหัวของเอกอนลูกชายของเธอให้กับเรนิล่าเธอจะเอายังไงคราวนี้เรนิล่าก็ไล่อลิเซนกลับไปเลยครับว่าถ้าหากเจ้าไม่มอบหัวเอกอนให้กับข้าไม่อย่างนั้นสงครามมันต้องเกิดแน่นอนอลิเซนนี่ก็เดินโซซัดโซเซเลยครับเธอจะเลือกทางไหนดียุติสงครามก็คือต้องเสียลูกชายเธอจะยอมพร้อมเสียเอกอนหรือเปล่า ท้ายที่สุดในซีซั่นสองสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเมื่ออัพฮิวอดัมผู้ขี่มังกรทั้งสามก็เตรียมที่จะออกรบ กองทัพของไฮทาวเวอร์ที่นำโดยลูกชายคนที่สามของอาริเซนเขาได้ขี่มังกรมาเขากำลังจะไปช่วยแม่ของเขาแล้วกองทัพของสตาร์คที่เดินทางมาจากตอนเหนือพวกเขาเดินทางมาเพื่อช่วยฝ่ายของเรนิล่ารบเช่นเดียวกันแต่ว่ากองทัพของแลนนิสเตอร์ก็เคลื่อนกำลังมาพวกเขาก็จะมาช่วยฝ่ายของอาริเซนการปะทะกันทางเรือของกองทัพของพวกกลุ่มไตประมุขที่นำโดยโลฮาและเซอร์ไทแลนด์ที่กำลังจะทำศึกกับกองทัพของลอร์ดคอริสที่นำโดยลูกนอกสมรสของเขานั่นก็คืออารินและทางด้านออตโตไฮทาวเวอร์พ่อของอาริเซนเขานั้นยังไม่ตายเขาถูกจับตัวอยู่และที่สำคัญทางด้านเลนาที่ดูแลลูกเล็กของเลนิล่านั้นเมื่อเธอตัดสินใจหนีออกมาจากขบวนที่กำลังจะเดินทางไปหาเจ้าชายเล็กจีโอ เมื่อเธอได้ออกตามหาจนกระทั่งเธอได้พบกับมังกรตัวหนึ่งมังกรที่ยังไม่มีใครอ้างสิทธิ์ เดมอนที่เตรียมกองทัพเขาพร้อมที่จะรบเพื่อเรนิล่าแล้วและทางด้านเอกอนที่แอบหนีออกมาจากเมืองแบบเงียบๆกับลอร์ดลาลิสต่อไปเอกอนเขาจะเอายังไงสงครามนี้เรนิล่ากับอาริเซนจะตัดสินใจยังไงสงครามจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่พวกเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับในซีซั่นสามจบไปแล้วซีซั่นสองจบไปก่อนนะครับเพื่อนๆปี้